ก็ตอนนี้บรรยากาศในเซิร์ฟเวอร์มันก็เป็นอย่างนี้ครับมันมี เออ ตอนนี้สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะวันนี้เราก็อยู่ เออเกมไหมครับเออในเซิร์ฟเวอร์อะไรก็สักอย่างก็ไม่รู้นะแอดแม่งโคตรเกรียนเลยว่าเกรียนบ้านผมนะเกรียนอะไรเนี่ย อ๋อ what the fuck นะฮะตอนนี้กำลังติดต่อเรื่องการ เอ่อผมเปิดไมค์เปล่าโอเคเปิดไมค์เปิดไมค์นะ ตอนนี้กำลังติดต่อเรื่องการ สอง ดี นะครับ เอ้ยเอ้ยแอดแอดเขาจะเล่นสอง สอง ดี ให้ดู สาม ดี ให้ดูนะครับคือผมยังไม่รู้เลยว่า สอง ดี สาม ดี มันคือ <laughs> นะฮะกำลังติดต่ออยู่นะโอเค แล้ววันนี้ไอ้ซอมบี้บ้า นะฮะแล้วก็มีน้องคนหนึ่งนะครับเขาชื่อ M ไมครับไมครับ S D S S P ครับเขา มาขออยู่บ้านของผมนะผมก็เลยให้เขาอยู่ด้วยนะครับ โอเคสำหรับใครที่อยากมาอยู่บ้านผม <laughs> อยากเข้ามาอยู่บ้านกับผมก็มาขอผมได้นะฮะผม เล่นเซิร์ฟนี้เกือบ เกือบทุกวันนะครับนะ <laughs> เล่นเซิร์ฟนี้เกือบทุกวันนะครับโอเค นี่แน่ไอซอมบี้บาร์ซึ่งสังเกตดูว่าทำไมเซิร์ฟ lag นะครับจริงๆมันไม่ได้ lag เพราะโคโลเซิร์ฟนะมัน lag เพราะเน็ตผมเองนะผมตอนนี้ผมกำลังอัพอัพโหลดคลิปอยู่ไง นะจะโจะเข้าใจปะนะครับ คือตอนอัพโหลดคลิปอะ เน็ตผมจะกากมากครับ เข้าใจปะโอเคเข้าใจตรงกันนะนะครับนี่คือแอดที่โคตรเกรียนนะครับ เดี๋ยวแอดแอด <laughs> ขอ ขอ สองดี นะสองสอง สองดี แอดแอดขอสองดี นะฮะ จะเอาให้ดูเออแอดมินเนี่ย นะฮะจะโชว์แบบ โชว์ให้นี่โชว์ให้เขาดูแบบโชว์ให้แบบท่านผู้ชมดูไง นะฮะท่านผู้ชมจะได้รู้ว่า สอง ดี มันคืออะไรนะครับมี สาม ดี ด้วย <laughs> นี่ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยนี่ แม่งเล่นเล่นที่อะไรเนี่ย แหมเล่นอะไรของพี่แกวะ ไอ้สัส เล่นอะไรของพี่แกเอื้อ what the fuck เฮ้ยบ้านบ้านบ้านพังเลย <laughs> ไอชิบหาย ชิบหายนะครับบ้านพังอะ โอ้ what the fuck บ้าน บ้านพัง บ้านพังแล้วเฮ้ย ผมนี่เซ็งเลยนะครับโอ้ เซิร์ฟ lag ไม่เคย การ การเอ่อ เราอัปโหลดอัปโหลดคลิปวิดีโอนี่แบบมันทำให้เซิร์ฟ lag จริงๆนะครับโอเคนะฮะ <laughs> โอเคมา ดี เอส สอง ดี สอง ดี อ่ะ สอง ดี สอง ดี ครับ S min craft สอง ดี ครับเออเซิร์ฟนี้นะครับเป็นเซิร์ฟที่อ่ะเอาคลิปมาดูก่อน เฮ้ยไอ้สัส อ่ะเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ คลิปเหรอ นะฮะตอนนี้เราก็อยู่กับคลิปที่สามแล้วนะครับ โอเค อืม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  <laughs> อยากดูนักใช่ไหมโอเค เอาไป <laughs> เอาไป นะ เออ ถ้าอยากดูอะครับ เอาไป <laughs> นะฮะ อีกคลิปหนึ่งก็กำลังอัปโหลดอยู่นะครับ โอเค ซึ่งเดี๋ยวผมรอเอา สองดี ครับ ลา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 รอ สองดี รอ สองดี เว้ย รอ สองดี เอ้ย what the fuck what the fuck เล่น <laughs> เล่นอะไรกันเนี่ยครับ คนเล่นถือว่าใช้ได้อยู่นะครับ แม่ มาเล่นอะไรเนี่ยตรงนี้ โอ้โห เซิร์ฟค้างอะไรทีเดียวเชียว ถึงกับเซิร์ฟค้างนะครับ โอเค นะฮะ เอ้ย what the นี่แน่ โอ้ นะครับเอ้ย what the fuck ไอแอดบ้า ยาผมจะสร้างบ้านต่อ แอดบ้าเอ้ย อันนี้แน่ โอเค กาก แฮ่ๆเอามาอีกตัว ยา เออ ถือว่ากากอยู่นะครับ เดี๋ยวนึงนะ เออ แป๊บหนึ่งจริง แป๊บหนึ่งนะ คือไม่รู้ว่าเสียงผมจะดังเหมือนเดิมป่ะ ผมไปเซตไมค์มาใหม่นะครับ ตอนแรกเซตไมค์มันไมค์มันยังกากอยู่ ไอแอด ไอ้บ้า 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 ไอ้แอดบ้า โอ้โห มาเล่นอะไรอยู่บ้านผมเนี่ย ไอ้แอดบ้า โอ้ น้ำไหลบ้านพังแล้ว ชิบหายบ้านพังแล้ว อัดคลิปไว้นะครับ แจ้งเกียร์ <laughs> แจ้งเกียร์ แจ้งเกียร์ไอ้ ไอ้นี่ครับ เนี่ย ไอ้เสื้อฟ้าเนี่ยไม่รู้ใคร ฮะ <laughs> โอ้ คนเข้าเยอะ อ่า อะไร ไร ไร ไรหรือ ไรหรือ นะ ไร ไรหรือ นะ ไรลิ ไร ไรหรือ นะ โอเค ลาลาลา โอเค สำหรับใครที่อยากจะเข้ามาหาผมนะครับ ก็เข้ามาหาผมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท คอม นะครับ ทุย นะฮะ นี่ครับ สองดี เป็นไงล่ะ คงทนอะไร โห ดีเลยนะครับ โคตรดีนะครับ ความดีที่สมจริง เอ้ย what the นะ โอเค ก็สำหรับใครที่ยังไม่ดู part สองก็ไปดูมาได้นะครับ อยู่ด้านล่างนี้เลยนะ โอ้โห สองดีนี่แบบดีมากเลยนะฮะ ฮะ ได้ยัง อืม ได้ ได้แล้ว แล้ว งับ เอ้ย what the fuck <laughs> โอเค สำหรับใครที่อยากเข้ามานะครับ เอ้ย ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย เกรียน แจ้งเกรียนนะครับ สำหรับแอดที่เข้ามาดูนะครับ ผมผม ผมขอแจ้งเกรียนนะครับ เนี่ย ไอ้เนี่ยครับ ไอ้ ไอ้ ไอ้อะไรวะ W I I I what the fuck เออ <laughs> ตัวรำคาญ โอเค เออ ดีเหมือนกัน เออ <laughs> แบน แบน แบนเลย แบนเลย นะฮะ คลิปนี้ก็เป็นคลิปที่ไร้สาระมาก ไม่รู้ ไม่รู้ <laughs> ทำมาเพื่ออะไร ไม่รู้นะคลิปนี้ <laughs> ผมนี่ ผมนี่หัวเราะเลยนะครับ เนี่ย แหม หลังจากที่ไม่ได้เล่นเซิร์ฟเวอร์มันนานนะครับ ไม่ ไม่ใช่ไม่ได้เล่นเซิร์ฟนี้มานานนะครับ เซิร์ฟนี้เพิ่งเล่นเมื่อ ฮะ สู้ สี่ดี ตู ตู ตูด้วยได้เปล่า โห สี่ดี เลยเหรอ ผม ผมมี ห้าดี ผมมี ผม ผม ผมมี สิบดี ผมมี ล้าไอสัตว์ ผม ผมมี แปด เท่ากับ เท่ากับดี ลองตีดูดิ ไม่ตายอ่ะ โอเค มา มาสร้างบ้านกันต่อดีกว่าแม่ง อย่าไปเกรียนเขาเลยครับ เออ ผมมีแปด เฮ้ย เดี๋ยวนะ เดี๋ยวสร้าง สร้าง เอ้ย ไม่ใช่สร้างบ้านดิ สร้าง สร้างบ้านเราสร้างเสร็จแล้ว ลืมนะครับ ตอนนี้ผมได้ สองดี ไปแล้วครับ สำหรับใครที่อยากได้ สองดี ก็มาทำคลิปโปรโมทเซิร์ฟนะครับ โอเค เย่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 นะครับ ทำคลิปโปรโมทเซิร์ฟแค่นั้นแหละ คุณก็จะสามารถ ได้อุปกรณ์ในตำนานนะฮะ แต่ผม ไม่ได้โปรโมทนะผม อันนี้คือผมเล่น เล่นเซิร์ฟนะครับ เล่นแบบ ติดแล้วไง ตอนนี้ติดเซิร์ฟแล้ว ติดเซิร์ฟนี้แล้วครับ นะ โอเค เอ่อ เดี๋ยวค่อยเติมก็ได้นะครับ โอเค โอ้โห โอเค จะเติมตอนนี้ โอ้โห จะเติมแล้วเหรอ โอ้เซิร์ฟนี้แบบ โอ้โห คนเริ่มเล่นเยอะแล้วครับ โอเค โอเค แหม คนแม่ง นะฮะ แอดเลิกเกรียนผมแล้ว โอเค ดีเหมือนกัน ผม ผมใส่แอดอะ แอดไอคนนี้นั่นนะครับ เอ้ย เอ้ย ไม่ เดี๋ยว เผื่อเขาดูคลิป <laughs> โคตรเซ็งแอดคนนั้นนะครับ โอเค แอดคนไอ ไอ ไอเหี้ยนั่นนะ เอ้ย ไม่ ไม่ ไม่พูด ไม่พูดคำหยาบนะครับ มันไม่ดีต่อคลิปนะฮะ โอเค คลิปหายแล้ว ต้องขุดลงไปอีกนะฮะ เฮ้ย นะฮะ อาจจะพูดคำหยาบนิดนึงนะครับ ก็ขอโทษด้วยนะฮะ เอื้อ what the fuck What the fuck โอเค ตรงนี้ใช่ไหม ประมาณ ประมาณ เดี๋ยวเดี๋ยว ประมาณตรงนี้ครับ โอเค ใช่ปะ ใช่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  โอเคครับ กระโดด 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 เย้ โอเค ชึบ ชึบ อึบ ฮึบ เอ้ย what the fuck โอเค ลาลาลา โอเค สร้างบ้านสวยๆเลย เอื้อ นะฮะ โคตรเทพอะ ไอ้สองดีครับ เทพแหละครับตอนนี้ โอเค โอเค มา ได้สองดีมาแล้วเว้ย นะฮะ โอเค สองดีมาแล้วเว้ย เอ้ย ไอแอดนี่ ไม่ ไอสัตว์ ไอสัตว์ อ๋อ what the fuck โอเค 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 ไปไปไป ไปไกลๆเลยครับ เอ้ย ออกไป เอาออกไป ไอ้บ้า เอามันออกไป ออกไปเลยนะ นับหนึ่ง โอเค ไอ้บ้า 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 บ้าไปแล้ว บ้าไปแล้ว โอ้ย อย่ามากวนตีน ออกไป ออกไป ชิวๆ ไล่เป็นหมาเลย ทุยนะ เผื่อเขามาดูคลิปอยู่ไง มาช่วยสร้างทำไม เออเออ ดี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 เหมือนกันนะครับ โอเค เฮ้ย ช่วยสร้างก็ดีเหมือนกันนะ ผมจะได้ไม่ต้องเปลืองทรัพยากร คุย <laughs> ทรัพยากรนะครับ จะได้ไม่เปลืองทรัพยาทรัพยากรออกไป ไม่ต้องมายุ่งนะครับ การสร้างบ้านของผม นะฮะ ตอนนี้เซิร์ฟคึกคักแล้วครับ โอเค อู้ นะฮะ <laughs> ดู อู้ โอเค ดูป่ะ ดูดิ บ้านผม นะฮะ บ้าน <laughs> บ้านใหญ่มากนะฮะ โอเค มาสร้างบ้านต่อดีกว่า เอ้ย ไม่ใช่สร้างบ้านดิ ทำเป็นไอ้นี่ต่อครับ โอเค โอเค ตรงกับตรงนี้เลยใช่ไหม โอเค โอเค นะฮะ โจโจ โอเค โอเค อึบอึบ โอเค เอ้ย เอื้อ อย่ามาทีผมดิ ไอ้ ไอ้บ้า <laughs> นะฮะ สำหรับเขาที่ สำหรับ สำหรับแอดคนนี้นะครับ นะ แจ้งเกียนแอดแม่งเลย ใช่แอดมินป่ะวะ แจ้งเกียนแอดอยู่ครับ <laughs> เอ้ย อย่ามาเล่นดิเอ้ย อยากออกกล้องแบบ <laughs> โอเค ตืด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  <laughs> แอดเกียนว่ะ อะอะไรถามถามใครครับไม่ได้ถามผมเหรอ โอเคไปไปไปไอ้บ้าไอ้เกียร์ ไอ้บ้ามาช่วยสร้างทำไมวะไม่ไม่เป็นไรครับนะ <laughs> เอ้ยโอเคโอเคดีเหมือนกัน โอเคดีเหมือนกัน เออ <laughs> โอ้โหแม่งมาสร้างมาช่วยสร้างแบบง่ายๆเลยนะครับ โอเคอึ๊บอึ๊บ โอเคดีเหมือนกันนะครับ โอเคลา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 ดิดิ ผิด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 เดี๋ยวเดี๋ยวผิดครับผิดผิดแล้วโอ้ what the โอเคทำผิด <laughs> โอเคเดี๋ยวเดี๋ยววัดโอเค นะฮะทำผิดนิดหน่อยนะครับ ก็ไม่เป็นไรเหมือนกัน <laughs> เอ้ยวัดเดแมวนะฮะโอเคออกไปไปไปขุดขุดขุดนะโอ้ คนเล่นเซิร์ฟนี้ก็ถือว่าตอนนี้แบบ รุ่งเรืองมากนะเซิร์ฟนี้ <laughs> รุ่งเรืองกันเลยทีเดียวเชียวอู้ อึ๊บอึ๊บโอเค เราใช้นี้ก่อนนะครับใช้ที่ขุดในตำนานเร็วๆดีครับ โอเค โอเคเดี๋ยวเราจะมาขอโพแอดกันนะครับ แอด S ขอโพ หน่อย <laughs> What the fuck say ดิ้งดิ้งดิ้งโอเคขอบคุณที่เข้ามาช่วยผมสร้างบ้านนะครับ โอเคโยโรโยโรโอเคเอ้ยโพ what the fuck โอ้โพเท่าไหร่คูณเท่าไหร่ก็ไม่รู้ครับแม่ โอเคเท่าไหร่ก็ไม่ ขอบ ขอบ คุณครับแล้วมันก็มี creeper มันอยู่ตรงหน้าผมด้วยนะ what the fuck ยายา กากอ้าวเหี้ยโอ้โหมันเป็นบททดสอบเหรอ ไอ้บ้าไอ้บ้าเลิกเล่นได้แล้ว เลิกเล่นได้แล้วไอ้บ้าแอดเห็นไหมเซิร์ฟค้างเห็นไหมนั่นไงมันมามุกเดิมมันมามุกเดิม แอดมามุกเดิมแล้วครับอือหือ อือหือมันมามุกเดิมพร้อมกับ creeper มาเสริมด้วยอืมก็เป็นกำลังเสริมกันเลยทีเดียวเชียวมันมามุกเดิม ไอ้บ้า บ้าบ้าไปแล้ว บ้าไปแล้ว เอ้ยยาบ้าไปแล้ว แม่ <laughs> คุณนี่บ้าไปแล้วนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตรงนี้เลยใช่ไหมโอเค บ้าไปแล้วครับเนี่ยแป๊บหนึ่งนะโอเคมาต่อเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาสร้างอันนี้ต่อนะครับ เฮ้ย เซ็งแอดมินนะ <laughs> เอ้ย what the เอ่อเอ่อเอ่อ what the fuck ชิบหายแล้ว ผิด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 แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งผิดละผิดละ โอเค ไว้อย่างงี้ครับ โอเค เฮ้ย เอ้ย ไอ้เหี้ย เฮ้ย ไม่ต้องช่วยผมก็ได้นะ จริงๆไม่ต้องช่วยผมก็ได้นะครับ โอ้โห ไม่ต้องช่วยผมก็ได้ เอื้อ stun stun เจ็ดวิ โอเค อืม มาเล่นเหี้ยอะไรเนี่ย เล่นเหี้ยอะไรเนี่ย เล่นเหี้ยอะไรครับ โอเค <laughs> ใครขโมยเพชรกูนะ โอ้โห เพชรหายครับ ผมไม่ได้ขโมยนะ ผมไม่มีเพชรอยู่ในตัวเลย มาดูได้นะครับ <laughs> เอ้ย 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 what the fuck แหลก ความแหลกที่สมจริง ไอ ไอ้บ้า creeper บ้า นี่แน่เอ้ย creeper มัน drop ของด้วย what the fuck โอ้แม่ ผมนี่ร้องเลยนี่ <laughs> ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร เฮ้ย จืดจืดฮึบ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 โอเค เดี๋ยวเราจะมาเอาดอกไม้ไปนะครับ ดอกไม้ไป อยู่ดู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 เอาไปตกแต่งบ้านเรานะครับ ก็ดีครับที่แอดเขาอุตส่าห์มาช่วยผมสร้างบ้านนะครับ ดีเหมือนกันนะฮะ จะได้สร้างเสร็จเสร็จเร็วๆหน่อยนะครับ โอ้โห เพิ่งเพิ่งครับ เพิ่งคาบกล่องคราฟครั้งแรกเนี่ยนะ โอ้โห เป็นอะไรที่เหี้ยมากนะครับ โอเค แล้วก็มาทำอันนี้ต่อ อู้ โอเคครับ ลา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  ไว้ทำอย่างนี้ก่อนนะครับ อึบ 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 เอ้ย what the fuck โอเค เดี๋ยวนะ ตึ๊บ อึบ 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 เอ้ย what the แมว what the แมว โอเค โอเค อู้ โอเค เป็นไงล่ะ บ้านผม บ้าน บ้านที่ยาวที่สุดในโลกเสร็จแล้วเว้ย นะฮะ อาจจะมีแต่งเติมนิดหน่อยนะครับ ก็ เดี๋ยวนะ ผมอ่านเมื่อกี้นาที ก็ขอบ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับ คลิปหน้าก็อาจจะเป็นแฮกซิตหรืออาจจะเป็นเซิร์ฟนี้นะครับ เพราะว่าเซิร์ฟผม ผม ผมติดเซิร์ฟนี้แล้ว โอเคครับ <laughs> โอเคครับ เจอกัน part หน้าครับ bye